ฟิวทำอะไรลูก
ทำนี้
ทำอะไรอะ
ทำเนี่ย
ทาสี
ทำ
สวยเปล่า
มาจังมาสวย
แล้วเมื่อไหร่จะสวยล่ะ
สวยทุกวันเนาะ
สวยทุกวันเลย
ทำ
แล้วฟิวทาอะไรนะลูก
ทำตาถี
ทาสีอะไรไดโนเสาร์เหรอ
ทำ
สวยไหม
ชาชาชิ้นนี้ก่อน
ฮะ
ชาชาชิ้นนี้
เหรอ
ทำ
แล้วแปรงฟันเปล่า
หน้าแดง
ทำไมอ่ะ
อืม
แสบข้างไหน
แต่ข้างนี้
เหรอ
ทำ รอแต่ว่าหนู
หืม
แต่แต่ว่าหนูนะ
ไม่ถ่ายหรอกขี้เกียจ
แต่แต่ว่ามาละ
ไม่ถ่าย
แต่แต่ว่าหนูเหอะ
ถ่ายทำไมล่ะหล่อเงี้ย
ทำเรา
ไหนลองทำเก๊กหล่อก่อนทำเก๊กหล่อให้แม่ดูก่อน ป๊อปอายทำไงทำป๊อปอายให้แม่ดูก่อนเดี๋ยวแม่จะถ่ายเร็วๆทำป๊อปอายก่อน ข้างนี้มั่งข้างนี้มั่งเออ อ่าแล้วก็เก๊กหล่อยังไงอะ
อะ
เก๊กหล่อยังไงอะ
ตั้งนี้
เก๊กหล่ออย่างนี้ ถูกต้อง โอเคนะ
ครับ
แคลิฟอร์เนีย
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านยัง
แคลิฟอร์เนีย
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่
พอแล้วทาสีได้แล้วลูก ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
แต่ว่า
บ๊ายบายแม่ก่อน
บ้านนะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วๆแม่จะไปแล้วบ๊ายบายด้วย
จะจะจะบ้านจังนะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายต้องจุ๊บ